มาเลยครับ สำหรับเชฟครูซคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นเครื่องเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวท็อปสุดนะครับ LTZ Cruise Control สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Chevrolet Cruze นะครับหลังจากคันที่แล้วเนี่ยที่ผมลงไปแล้วก็ไม่ทันได้รีวิวนะครับก็จะมีพี่ลูกค้าเนี่ยมาจบไปซะก่อนนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ขายถูกเหมือนคันที่แล้วนะครับและไอ้ราคานั้นเนี่ยสำหรับรถที่พร้อมใช้เนี่ยก็คงจะไม่มีอีกแล้วนะฮะก็คือจริงๆราคา คูณตามท้องตลาดเนี่ยบางทีไม่ถึงแสนก็มีนะครับแต่ว่านั้นพวกนั้นน่าจะเป็นการขายตามสภาพนะครับหรือว่าขายก่อนเก็บงานนะครับราคาเต็นท์ก็เขาจะเรียกว่าขายตัดนะครับก็เดี๋ยว รถที่ผมจะมาขายวันนี้ครับก็จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะตัว หนึ่งจุดแปด LTZ นะครับก็คือตัวท็อปสุดเลยปุ่มสตาร์ท นะครับแล้วก็คันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานเลยนะฮะสวยมากนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยมีริ้วรอยน้อยมากเลยเดียวนะครับตัวนี้ก็มากับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับขอบเงาออกแนว วี ไอ พี นะฮะตัวนี้ปุ่มสตาร์ทแล้วก็กุญแจเนี่ยมีแค่หนึ่งดอกนะครับนี่แบบนี้นะครับ ปุ่มสตาร์ท push start นะฮะแล้วก็มีระบบ ควบคุมรถ จาก พวงมาลัยนะก็คือเขาเรียกว่า cruise control นะครับก็คือเวลาขับทางไกลไม่เหนื่อยนะฮะ segment นี้เนี่ยใหญ่สุดนะครับเทียบเท่ากับ น่าจะขับดีกว่า Camry นะผมขับ Camry ไปซื้อคันนี้เนี่ยขับดีกว่าเยอะเลยนะครับก็จะเทียบเท่าพวก Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ ขับเดินทางไกลไม่เหนื่อยแน่นอนครับนี่แล้วก็คันนี้เนี่ยระบบต่างๆนะครับมีระบบการลื่นไถลด้วยนะ นะฮะโอ้โหรถสวยจริงๆนะครับนี่มองตอนนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมบอกเฮ้ยพี่ชอนมึงรีบข้ามไปเลยเถอะ <laughs> อ่ะโอเคครับก่อนที่รับชมนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามข้างล่างนี้นะใต้คลิปมันจะมีปุ่มให้กดคำว่ากดติดตามเสร็จแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับโอ้โหนี่แดดออกแล้วนะครับก็คือตั้งใจรีวิวกลางแดดให้คุณผู้ชมได้เห็นริ้วรอยชัดๆเลยครับเพราะสีดำเนี่ยมันหลอกไม่ได้ครับสีดำเนี่ยมันริ้วรอยมันเกิดขึ้นง่ายมากนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ ชอบ โซนิกครับรถเล็กไซส์เล็กเนี่ย เผื่อซื้อให้เด็กให้ลูกไปเรียนหนังสือนะครับก็ ผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ตรงนี้นะคุณผู้ชมสามารถต่อรองได้นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับรับประกันเครื่องเกียร์สิบห้าวันเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยฮะไปฮะ มาเลยครับ สำหรับเชฟครูซคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นเครื่องเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวท็อปสุดนะครับ LTZ นะฮะโอ้โหดูคิ้ว เอ่อคิ้วขอบกระจกสวยมากเลยนะฮะเป็นโครเมียมนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นเอ่อซามูไรนะ เอ่อรุ่นเป็นเอเต้นะครับ ยางเนี่ยปี ยี่สิบเอ็ด นะครับบิชลินนะครับ ตัวนี้ยางเงียบนะ ยางนุ่มมากวิ่งเงียบมากนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสีดำนะฮะมีไฟตัดหมอก คันนี้ service เยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับในตอนนี้ช่วงล่างจบหมดแล้ว คือรถคันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้พร้อมใช้ที่สุดเลยนะครับ นี่ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก สิบห้า วันเหมือนกันนะเออโดยปกติแล้วรถมือสองนี่ไม่รับประกันเรายิ่งเชฟไม่มีใครกล้าหรอกฮะ อ่าตรงนี้ก็อ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูสีสันแบบลึกๆกันอีกนิดนึงนะมาครับริ้วรอยเนี่ยมีน้อยมากครับคุณผู้ชม จะมีตรงนี้นะ น้อยมากคุณผู้ชมครับนี่พอออกแดดจะเห็น แต่ถ้ามองถอยมาหน่อยไม่เห็นแล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไล่จากซ้ายมีตรงนี้นิดนึงแมวข่วนนะครับ คือน้อยจริงๆนะครับต้องจะมีตรงนี้อีกนิดนึง อืมเนี่ยขัดเพิ่มเติมเนี่ย อยู่บ้านเนี่ยขัดเพิ่มเติมดีขึ้นแน่นอนครับ มีแมวข่วน เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้จะเข้าเนื้อนิดนึง นะครับ คือคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้อ่าอันนี้อันนี้ขนแมวขนแมวของแท้เลย คือคุณผู้ชม เอ่อดูในคลิปเนี่ยก็พอจะได้เห็นเบื้องต้นนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีลอกไปนะครับ เป็นข้อมือเปิดนะครับของแต่ง นะครับ พอจะได้เห็นคลิปเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมเหลือแค่อย่างเดียวนะครับ คือได้มาทดลองขับกับ BigChorn นะครับ ก็รับรองได้คันนี้ไม่ผิดหวังนะฮะสีสันไม่มีละนี่สวยมากบาง โอ้โห ภาษีเนี่ยหมดตุลานะครับ นะฮะ โอ้โหรถสวยมากคุณผู้ชมครับ ถ้าได้ขัดนะ รับรองได้เลยครับฉ่ำนะฮะ ฉ่ำเลย อืมอ่านี่โอเค อันนี้เป็นคราบที่ผมขัดไฟหน้าไป นี่จะมีตรงนี้นี่ อ่าหน้าซ้ายนะครับ เนี่ยเงาจนสะท้อนอ่ะ นี่ออกแดดนะ นะครับ ก็จะมีตรงนี้นิดนึงครับ ตรง ช่วงข้างๆกระจังหน้านะ นี่ตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นรอยแตกนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็จะมีตรงนี้จิ๊ดนึง รถไม่เคยชนหนักเลยคุณผู้ชม รถสวยมาก ตอนนี้กลางแจ้งเลยนะผมลงทุน เอาเอาเอาเหงื่อหัวล้านออกจากหัวนะ <laughs> ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยนะนี่จะมีอันนี้หินดีใสเลยนะนี่ไม่ออกจริงๆนะครับอ่ะโอเคคันนี้ก็เป็น keyless ด้วยนะ อยู่ใกล้ๆก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ในห้องเครื่องก่อนนะครับ นะครับเอามาดูยางนิดนึงก่อนนะโอ้โหยางนี่ดี ดู ดูดอกดีคุณผู้ชมยางค้างปีอ่ะนะครับนี่ยางค้างปีจริงๆนะ อันนี้นี่มีเหลืองๆด้วยเหลืองๆนี่ไอ้ที่ออกจากศูนย์นะเอ้ยเออไม่ใช่นี่มันขี้โอ้ยตาย เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันในห้องเครื่องกันนะฮะนี่นี่ท่อน้ำผ้าใบนะครับ อ่าเป็นยังไงนะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับเปลี่ยนของเหลวให้นะครับสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับแล้วราคาผมยังไม่ได้บอกเลยครับคันนี้เนี่ยจะขายคุณผู้ชมนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้สิบห้าวันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์หนาวแน่นอนนะฮะมาดูกันเลยฮะ เดิมสนิทมาดูได้เลยคุณผู้ชมทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจนะจริงๆนี่ผมเติมน้ำมันไปวันนั้นผมเติมไปพันหนึ่งอะนะครับกลับมายุบไปประมาณ สามขีดได้ครับวิ่งจากชลบุรี นี่ครับนี่ ตาแมว เขียวปีนะครับ รถไม่เคยชนหนักคุณผู้ชมและพร้อมใช้ด้วยนะครับเครื่องเกียร์ก็สมบูรณ์นะฮะช่วงช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังไม่มีกุ๊กไม่มีกั๊กนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในภายในกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อที่ในภายในนะครับภายในคันนี้นะมาพร้อมกับระบบบลูทูธนะครับเสียบเอ่อ ยู เอส บี แล้วก็เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้เนี่ยระบบ ต่างๆเนี่ยพับกระจกมองข้างเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะเอ่อ เปิดเสียงเพิ่มเสียงได้จาก พวงมาลัยนะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control นะครับล็อกล็อกความเร็วนะครับเวลาขับเดินทางไกลเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่เมื่อยไม่ต้องกดเท้าตลอดเวลานะครับอ่าแล้วก็มีระบบกันล้อลื่นไถลด้วยนะครับตัวนี้นี่อยู่ตรงนี้นะ นะครับคอนโซลสวยนะครับ สภาพดีนะครับคอนโซลตรงนี้ก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเปิดทีนี้ก็จะเด้งออกเลยนะครับปกติตรงนี้ชอบแตกนะ อ่าไฟติดหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับไฟสองแผนที่ แล้วก็ไฟ เก๋งนะครับตรงกลาง อ่า โอเคแล้วก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้สองอันนะครับตรงนี้จะมีที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งจุด แอร์ออโต้นะครับ ก็ตรงนี้จะมี ย่นหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เดิมๆมันเป็นผ้านะครับตรงนี้ แต่ว่าถูกคลุมด้วยตัวนี้นะครับ มาดูกันข้างในนะครับเนี่ย ก็จะเป็นช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ โอเคประมาณนี้นะ Air Auto นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะหนึ่งแล้วก็จะได้ดูเลขไมล์ด้วยนะครับ ก็เหยียบเบรกนะครับคนตัวนี้เหยียบเบรกเสร็จแล้วกดปุ่มสตาร์ท นี่คุณผู้ชมที่สำคัญคือไฟไม่มีโชว์นะไฟทุกดวงขึ้นหมดนะครับแล้วก็ดับไปนะครับไมล์กวาดเห็นไหมฮะความร้อนนิ่งมากคุณผู้ชม นะครับแล้วก็นี่จะมีจอนะครับทัชเออไม่ใช่ทัชสกรีนนะแต่เป็นจอแสดงผลนะครับแต่ว่าก็มองเห็นนะแต่ว่าก็จะ โรยลางตามสภาพนะครับ โอเคนะครับนี่คอนโซลสวยมาก นะครับพวงมาลัยสภาพดีมากนะครับจอดในร่มตลอดเลยนะครับคันนี้ โอ้โหเสียงแตรอย่างเพราะ โอ้โหสนั่นเลยวะ <laughs> โอเคมาดูกันที่ม่านบังแดดนะ อ้าวเฮ้ยไอ้ไอ้นี่เริ่มอ่านนิดนึงนะผมไม่ได้เปิดดูเลยเนี่ย นะมาดูข้างนี้ดีกว่าเป็นยังไง อ้าวเฮ้ยไอ้นี่คามือเลยอ้าวโอเคไอ้นี่ปล่อยตามสภาพนะครับนะ Shopee มีขายนะครับ <laughs> โอเคเราจะมีที่ใส่เหรียญนะครับนี่เอ้ยไม่ใช่ที่ใส่เหรียญที่ใส่เอ่อแว่นนะครับพูดผิดอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ cruise control เดี๋ยวพอรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูนะครับเพื่อสอนการใช้งานให้กับผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าโดยปกติคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจหรืออาจจะชินกับการที่ใช้ก้านนะครับนะโอเคครับไปดูกันต่อที่ภายในด้านหลังกัน เอาละครับมาดูกันที่ภายในนะครับด้านหลังนะครับคันนี้เครื่องเสียงเพราะมากเลยนะ นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีพรมพิเศษด้วยนะเป็นพรมเอ่อตัวเขาเรียกพรม สาม ดี อ่ะพรมตัวนี้ดีมากนะผมยังจะสั่งเลยราคาไม่ถูกเลยนะผมจะสั่งมาใส่เจ้าแคมรี่ที่บ้านนะครับ สี่พัน กว่าบาทสั่งไม่ลงเลยคุณผู้ชมแต่คันนี้มีมาให้แล้วก็พรมเดิมก็อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ อ่ะตัวเบาะก็จะเป็น two-tone นะครับคันนี้ เหมือนเดิมนะฮะสไตล์ แอล ดี แซด เนี่ยจะเป็น two-tone แอล เอส ก็จะเป็น two-tone เหมือนกันนะดูช่องวางแก้วหรูหรานะครับใหญ่มาก นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยก็ยังพับได้เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหนี่เบาะใหญ่มากคุณผู้ชมโคตรกว้าง ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ตัวล็อกคาร์ซีทแบบ ISOFIX นะครับโคตรปลอดภัยเลยสำหรับเด็กๆนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากเป็น ISOFIX แล้ว นะครับก็สามารถเลือกใช้คาร์ซีทที่แบบรุ่นใหม่ๆได้นะ นะครับอ่ะเบาะหลังก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่ในฝาท้ายกันนะครับไป คุณผู้ชมครับมาดูกันต่อที่ใน ห้องฝาหลังนะครับ ผมจะให้ดูนะรถคันนี้เดิมมากแล้วก็แห้งมากสวยมาก เอกสารเนี่ยครบพร้อมโอนเลยนะครับ พร้อมโอนนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่ ไม่เคยแก๊สนะคุณผู้ชมนี่รถสวยดูห้องเอ่อเก็บของด้านหลังสิ กว้างมากคุณผู้ชมครับไปนอนได้เลย นะครับนอนเหยียดนอนขดได้เลยนะถ้าเด็กนอนต้องนอนเหยียดนะแต่ว่าผู้ใหญ่นอนขดได้เลยนะคุณผู้ชมครับพับเบาะหลังเนี่ยก็จะสามารถทะลุไปถึงข้างหน้าได้เลยนะครับนี่มาดูยางอะไหล่ นะครับโอ้โหดูดูสภาพยางอะไหล่สิ อุปกรณ์ครบหมดเลยนะคุณผู้ชม สุดยอดนะครับไม่เคยแก๊สเลยฮะคันนี้ ไม่เคยแก๊สนะครับรุ่นนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นไอ้ดำๆด้านในนั้นไม่ใช่นะฮะมันเป็นการเอ่อลองมาจากศูนย์นะครับเป็นการลองไม่ให้มันมีเสียงเอี๊ยดแอดนะครับเพราะไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นโฟมนะครับคุณผู้ชมนะฮะมันจะเอี๊ยดแอดนะครับผมอ่าไม่เคยแก๊สนะมาเช็คดูได้ครับอ่าโอเคครับมาสรุปกันนะครับกับเจ้าเชฟครูซ ปี สองพันสิบเอ็ด LTZ หนึ่งจุดแปด ครับ สรุปกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปลอง test กันแล้วก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้ Cruise Control ของรุ่นนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับว่า จะใช้ยังไงนะฮะโอเคครับไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับการใช้ Cruise Control นั้นนะครับรถทั่วไปเนี่ยก็น่าจะจำกัดความเร็วเอาไว้นะที่น่าจะเกินหกสิบนะครับตอนนี้เราจะลองวิ่งให้เกินหกสิบก่อนนะครับ น่าจะเกินหกสิบขึ้นไปถึงจะใช้ได้นะครับอ่าพอเสร็จปุ๊บเราต้องการความเร็วที่เราต้องการนะครับดันปุ่มนี้ขึ้นไปให้มันมีไฟขึ้นแล้วก็เขี่ยตัวนี้ลงนะครับก็คือเซตนะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวนั่นหมายความว่าความเร็วจะถูกล็อกเอาไว้นะครับแล้วเราก็ยกเท้าได้นะครับแต่ว่าอย่าเอาเท้าออกจากเบรกนะฮะ นะครับต้องย้ำแบบนี้นะครับมันจะเกิดอันตรายได้นะครับควรจะรออยู่ที่เบรกนะนี่เกินหกสิบไปนิดนึง นี่ตอนนี้ cruise control ถูกล็อกแล้วนะครับ พอผมเบรกเนี่ยความเร็วมันก็จะถูกเซตใหม่นะครับอ่าตอนนี้เราก็ใช้เท้าได้ปกตินะครับพอเราเบรกแล้วเนี่ยเราจะต้องมากลับมาเซตอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะไม่กลับล็อกความเร็วไว้ที่เดิมไม่เหมือนรถรุ่นอื่นนะครับตัวนี้ นะฮะอ่ะโอเคครับไปสรุปกัน เอาละครับผมครับก็จบการรีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะฮะรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ เอ่อแต่ว่าจะต้องเก็บมัดจำก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเสียมัดจำเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ส่งนะครับก็วิ่งมาดูได้เลยนะครับสาสามารถช้อปปิ้งเลือกได้เลยอาจจะวิ่งมาดูคันนี้แล้วก็วิ่งไปดูคันอื่นๆแถวๆนี้ก็ได้เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับแต่รับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้วยนะสำหรับใครหลายคนก็คงถูกโฉลกอยู่แล้วนะครับรถสีดำสีขาวเนี่ยมันเข้ากับคนได้ง่ายนะครับโอเคครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรับแลกเครื่องทุนด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับ เอฟ ซี เนี่ยรถบ้านพี่ชอบรถบ้านนะวิ่งมาดูเองเดี๋ยวผมลดค่าน้ำมันให้นะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ สิบห้า วันเลยนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอน นะครับ แล้วก็คันนี้ขอโอนภายใน หกสิบ วันแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมวันนี้BigChorn รถบ้านก็ต้องลาไปเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วก็ที่ยัง รับชมคลิป BigChorn เสมอมานะครับ โอเค วันนี้BigChorn รถบ้านลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ